ครับเป็นมะม่วงแถวที่สอง จริงปลูกฝั่งนี้ก่อน แดงจักรพรรดินะครับ ก็ไม่ค่อยเน้นเพราะว่ามันก็ มะม่วงไต้หวันนะฮะมันก็ค่อนข้างกินยากเหมือนกัน เขาเรียกว่ามันมีกลิ่นขี้ใต้เนาะ ฝั่งนี้ก็ แต่งมันมาหลายตั้งแต่หลายปีนะตั้งแต่ปลูกมันประมาณ7 ปี7 ปีได้ว่าปลูกก่อนที่จะ ปรับพื้นที่แถวเนี้ย ปลูกมาพร้อมคลองนี่ก็ร่วงหล่น กำลังจะเอาไปทำมะม่วงหนึบดูอีกทีนึงครับเพราะว่ามันก็มีสีเหลืองสวยงาม ได้อยู่แล้วก็รสชาติก็ไม่ได้ขี้เหร่ ฝั่งนี้เป็นมะม่วงต่างประเทศนะครับ เป็นแดงจักรพรรดิกับ R2E2 เป็นแปลงหลักตอนแรกนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นถนนนะครับ นู่นก็เป็นแปลงนาเป็นป่า ฝั่งข้างๆก็เป็นคลองแล้วก็แปลงมะม่วงอีกฝั่งนู้นสีเหลืองที่เดินไปเมื่อกี้ ลงไปก่อนนี้นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะมาเก็บ ก็เทปูนไว้ให้เดินสะดวกแต่ว่ายังไม่ได้แต่งมันมากเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีเวลาว่าต้องคือความตั้งใจคือจะปลูกป่านะครับเนี่ยปลูกแล้วไม้แดงฝั่งนู้นก็ตรงกลางก็เป็นพยุง แล้วก็พอมะม่วง หมดมะม่วงแล้วก็เป็นป่าแทนแล้วแล้วก็ปลูกหรือทำมะม่วงทำสาวให้มันเตี้ยลง แต่ตอนนี้ก็ เอามะม่วงสูงไปก่อน ตอนนี้ก็เป็นถนนเข้าไปนะครับ รอบๆเป็นป่าประมาณสนามฟุตบอล น่าจะกว่าแต่ก็ประมาณ400 เมตรได้ก็เป็นถนนข้างในนะ เดินมาประมาณ100 เมตร ฝั่งละ100 เมตร ก็กะไว้เป็นโซนๆตั้งแต่วันที่มาทำแล้วนะครับ พื้นที่50 ไร่นะครับ มะม่วงรอดเยอะก็เลยกลายเป็นป่ามะม่วงนี่นะครับ R2E2 นะครับ แปลงนี้ ก็ว่าจะไม่แต่งอะไรมันมากแล้วเพราะว่ามันก็สูงก็โอเคประมาณนี้ ลูกใหญ่นะครับ แยก ให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ โชคดีที่เอามหาชนกมาลงนะครับ ตอนแรกลง3ต้น ตายไปต้นหนึ่ง มันแรง นี่ก็เลยมันรอดมา2ต้นก็ เกือบเหลือเฟือนะครับแล้วก็มีต้นทางโน้นอีกต้นใหญ่อีกประมาณ 3-4 ต้น ก็มหาชนกนี่ก็สวยนะครับ นี่นะครับ ก็จะสุดแปลงกันพอดี อุ้ย2 นาทีครึ่งแล้วโอเค คลิปจะยาวเกินไปนะครับ โดนนี่ครับป่ามะม่วงแปลงที่2นะครับ